โอเคเอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นเกม Roblox ใน map ของ Anime Reborn นะทุกคน ก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มหาไอเซนนะทุกคน ก็ตัวไอเซนเนี่ยเป็นตัว secret ที่อยู่ในตู้อีเวนต์นะ ซึ่งก็คือมันไม่ใช่ตู้อีเวนต์ดิ มันเป็นกล่องสุ่มทุกคน ก็คือกล่องอันนี้เลยนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่ามีโอกาสออกไอเซนนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ออกไอเซนแค่ตัวเดียวเว้ยทุกคน มันจะออกหลายตัวมากๆนะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ก็จะมีตัวที่เป็นตัว secret นะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> มันเปิดดูไม่ได้ไงข้อมูลน่ะเนี่ยมีไอเซนเห็นไหม 0.5 นะ 0.05% เฮ้ยมี secret นี้ด้วยเหรอวะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะทุกคน แล้วก็มีซิดนะทุกคน อันนี้ผมได้มาแล้วเนาะ ก็คือผมเนี่ยปล่อยฟาร์มมาเรื่อยๆทุกคน จริงๆเนี่ยผมจะอัดอยู่ที่ 500,000 เหรียญนะ แต่ว่าไม่ได้อัดนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลาตัดจริงๆ ก็เลยแบบปล่อยฟาร์มมาเรื่อยๆนะ จนตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่ 1 ล้านแล้วเห็นไหมทุกคน1,200,000นะ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นตัว secret มันจะมีเหมือนจะมี 3 ตัวนะ เอ้ยมี 2 ตัวนะทุกคน มีเอเซนนะ1ตัวนี้แล้วก็มีอันนี้อีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะเหมือนหนูเลยวะ แล้วก็มีซิดเนาะ ก็คือมันจะมี secret 2ตัวนะทุกคน แล้วก็มีซิด1ตัวนะ แล้วก็มี mythic อีก1ตัว ซึ่งก็คือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเก็บหมดนะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะไอตัวนี้เนี่ยแต่ซิดเนี่ยน่าจะมาแน่ๆนะ 0.05% นะทุกคนสำหรับตัว 0.01 เนี่ย อันนี้เนี่ยผมไม่ได้หวังนะ เพราะว่าผมมีแล้วนะทุกคน มีแบบ 2-3 ตัวแล้วนะ ก็การันตี secret เนี่ยอยู่ที่ 1,800 กล่องนะทุกคน ก็เยอะใช้ได้นะ <laughs> โอ้โหถ้าเกิดว่าเทียบเป็นจำนวนเหรียญเนี่ยก็คือ 450,000 เหรียญทุกคน เราสามารถหาตัว secret ได้ 2 ตัวนะในวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ซ้ำหรือเปล่านะ เพราะว่ามันน่าจะมีโอกาสซ้ำแหละผมว่า โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเลยละกันนะทุกคน ก็ไอเกมนี้เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันในการเปิดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันเปิดช้ามากนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ auto sell เป็น rare epic แล้วก็ legendary ไปเลยนะ เพราะว่านี้เนี่ยผมไม่ต้องการเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องสุ่มละกันนะทุกคนว่าสุ่มธรรมดาเนี่ยมันเป็นยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดแอนิเมชันนะ เพราะว่ามันโคตรช้าเลยทุกคน โอเค เริ่มสุ่มเลยทีละ 2,500 นะ 10 กล่อง เนี่ยทุกคน ถ้าสุ่มแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างๆกันเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็อยู่ข้าง โอ้โห มันเอามาล่อจัดเลยทุกคน ก็คือว่าเนี่ยการสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มแบบนี้ไว้ทุกคน มันจะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมเนี่ยจะปิดแอนิเมชันดีกว่า แล้วก็สุ่มแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคน จะได้ไม่เสียเวลานะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะ EVO ให้ดูด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันแบบได้เร็วอะไรอย่างงี้นะ โอเค มา การันตี 450,000 มาเลย สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนอะไรวะ ผมได้ตัวอะไรวะเมื่อกี้ ไม่ได้ใช่ไหม น่าจะไม่มี โอเคยังไม่มีนะ เมื่อกี้มันเห็นมันมีแจ้งเตือนไง ผมคิดว่าแบบ เอ้ย เมื่อกี้มันได้ตัวแล้วหรือเปล่าวะ แต่ว่าผมอาจจะมองไม่เห็นอะไรอย่างงี้ ก็ยังไม่ได้นะ ผมมีซิกกี่ตัววะ มี2 มี3ตัว โอ้โห ก็ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดจะออกซิดนะ ขอเป็นตัว shiny แล้วกันนะทุกคน ผมอยากได้ตัว shiny อะ เทพเงาแบบสีขาวอะมันเท่ดีทุกคน โอเค เปิดต่อนะก็เมื่อกี้เนี่ย <coughs> เหมือนจะได้ตัวของตัว mythic มาแล้วทุกคน เออวะได้ตัว mythic มาจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าทุกคน ทำไม <laughs> การันตีผมไม่ขึ้นวะ นี่ผมสุ่มไป 40,000 กว่านะทุกคน การันตีไม่ขึ้นนะ เฮ้ยทำไมมัน 20% อยู่วะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้เนี่ยผมว่าเราจะต้องซื้อกับไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้ยทำไมการันตีผมไม่ขึ้นวะทุกคน งงแล้วนะ <laughs> อันนี้งงแล้ว อันนี้เป็นกล่องสุ่มธรรมดานะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นสุ่มพวก reroll พวกกุญแจ แล้วก็พวกเพชร พวกเหรียญอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่เกี่ยวกันนะ ซึ่งเดี๋ยวนะ ทำไมการันตีผมไม่ขึ้นวะ เฮ้ย อย่าบอกนะที่เราสุ่มไปเมื่อกี้เราเสียไปเลยทุกคน เอ้า ขึ้นแล้ว เอ้า อะไรวะ เมื่อกี้การันตีไม่ขึ้นทุกคน หรือเป็นเพราะว่าผมกดตรงนี้วะ ไหนลองกดอันนี้ดิ เมื่อกี้30นะทุกคน 30 การันตีนะ โอ้โห กดไปเยอะมาก เอ้า ก็ขึ้นเนี่ยว่ะ เดี๋ยวนะผมควรจะได้เยอะกว่านี้สิ ใช่ไหม <laughs> ผมควรจะได้เยอะกว่านี้นะทุกคน แล้วทำไมผม มันได้อะไรมาวะ ผมก็ยังไม่ได้ไอเซนนะ ทำไมวะ เดี๋ยวผมขอค้นหาชื่อไอตัวที่ผมได้ก่อน มันไม่มีนะทุกคน A ขึ้นต้นด้วย A ก็ไม่มี ไม่มีทุกคน คือผมเลื่อนๆดูแล้วนะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะทุกคน เอ้า ผมได้ไอเซนมาแล้ว <laughs> ผมได้ไอเซนมาแล้วเว้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย ดู ก็ว่าอยู่ทำไมการันตีผมมันหายไปไหนวะ นึกว่าเกมมันบั๊กปะโถเอ้ย ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมจะสุ่มอีกตัวหนึ่งละกันนะทุกคน เพราะว่าผมยังไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> อะไรวะมาตอนไหนวะผมก็งงอยู่ว่าทำไมการันตีผมมันหายไปวะก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะสุ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะตัว secret นะก็คือตัวนี้เลยนี่ผมว่าน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอไปดูของ EVO ก่อนแล้วกันนะว่ามันใช้อะไรในการ EVO นะสำหรับตัวไอเซนเนาะโอ้โหแล้วของ EVO ผมแบบมีแล้วไงทุกคนเอาไงดีวะ เอาไงดีวะผมว่านะเดี๋ยวสุ่ม stat รอเลยเปลี่ยน stat ก่อนทุกคนเอานี่ไม่ใช่ stat สุ่ม stat มันอยู่ตรงไหนวะผมลืมไปแล้วสุ่ม stat อ๋อสุ่ม stat มันอยู่ในนั้นนี่ว่ามันอยู่ใน summon ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะขอปั้น stat เบื้องต้นก่อนละกันนะทุกคนเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็ปั้นค่อนข้างที่จะง่ายนะทุกคนมาใส่ไปเลยโอ้ C C ลบ B บวก B ลบ <laughs> โคตรกักเลยทุกคนโอ้โหเป็น S ว่ะเอาก่อน <laughs> เอาไปก่อน รีไปโอ้โห S ลบ A บวกนะทุกคนเอาตามนี้ละกันนะเพราะว่านี่คือ stat เริ่มต้นที่ผมคิดว่าโอเคใช้ได้แล้วแหละมาเดี๋ยวเราจะ EVO เลยละกันนะทุกคนเพราะว่ามัน EVO ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะโอเคไปเลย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 ปึ๊บ อ่ะฮะแล้วก็ EVO ไปเลย เฮ้ยอันนี้แบบ EVO ง่ายมากนะทุกคนผมมีอันนี้เยอะมากนะบวก damage 20% แล้วก็ มี new special ability มานะทุกคน break down นะก็คือน่าจะเป็นหยุดเวลาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน โอเค EVO ไปเลยละกันปึ๊บ มาแล้วนะครับผมไอเซนตัวแรกนะซึ่งผมบอกเลยว่ามาโคตรเร็วนะตัวนี้ ผมนึกว่าจะโดนการันตีไงมันไม่การันตีผมไง <laughs> ดีละดีละที่มันไม่การันตีที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มอีกตัวหนึ่งไงโอเคเรียบร้อย stat เป็น S S S เลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันสูงสุดเท่าไหร่นะแต่น่าจะมี S บวกอะไรอย่างงี้เนาะก็ที่เป็น S อันนี้ก็ถือว่าดีละใช้ได้นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฮบริดด้วยนะ ผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยโอ้โห โคตรดีนะทุกคนเป็นตัวไฮบริดเยอะมากนะซิดก็ไฮบริดเหมือนกันอ่ะผมได้มาละ2ตัวนะทุกคนสำหรับอีเวนต์นี้นะก็คือนี่อีกตัวหนึ่งใส่ไปก่อน ผมอันนั้นได้ไหมผม feed ตัวละครได้ปะอยาก feed อ่ะเฮ้ยน่าจะ feed ได้อยู่เฮ้ยโอเค feed ได้ทุกคน feed ได้ เรียบร้อยก็ feed เป็นเลเวล60นะทุกคนอู้ damage เริ่มต้นเท่าไหร่ 4,300 เฮ้ย 4,300 นี่น้อยกว่าซิดนะทุกคนดูนี่ดิซิดเท่าไหร่ 5,600 อันนี้เป็น S S S เหมือนกันนะแต่ว่าเป็น S ลบแล้วก็S บวกนะ ซิดก็ยังแรงอยู่แต่ต้องเอาไปเล่นในเกมดูก่อนละกันนะว่าตัวไหนมันแรงกว่ากันนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมอยากได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าผมไม่รู้มันคือตัวอะไรนะ <laughs> ไม่รู้จักตัวละครนี้เลยทุกคน ไปสุ่มต่อเลยทุกคน อุ้ยไอเซนทุกคนมาอีกหนึ่งตัวอะไรครับเนี่ย <laughs> ไอเซนออกต่อหน้าต่อตาผมเลยเมื่อกี้ทุกคนมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับตัวของตัว secret นะสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยผมสุ่มไปเดี๋ยวนะมันต้องดูตรงไหนอะดูตรงนี้ปะ ผมสุ่มไป60,000ทุกคนตีซะ60,000นะผมได้ secret มา2ตัวอย่างเวอร์ทุกคน <laughs> ไปต่อดิ มันต้องมาละไอตัวหนูหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนหนูท่อเลย
มันต้องมาละไอตัวหนู
1,000 โลแล้วทุกคน secret ไม่ออกแล้วนะ 1,000 โลก็ต้องมาสุ่มอีกว่าผมจะได้ตัวไอเซนหรือว่าจะได้ไอตัวหนูท่อตัวนี้นะ อยากได้ตัวนี้มากกว่าทุกคนเพราะว่าไอเซนเนี่ยผมได้มา2ตัวแล้วนะพอแล้วไม่อยากได้ละโอเคก็อัปเดตดูคร่าวๆแล้วทุกคนตอนนี้เหรียญเนี่ยผมมาอยู่ที่914,000นะก็ใกล้จะหมดละแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวมา2ตัวนะทุกคนก็คือตัวของไอเซนที่ผม EVO ไปแล้ว1ตัวนะแล้วก็ไอเซนเอนี้ที่ผมยังไม่ได้ EVO อีก1ตัวเนาะแล้วก็ตัวของตัว mythic นะทุกคนตัว mythic เนี่ยผมได้มากี่ตัวแล้ววะผมได้มา1 2 3 4ได้เป็นตัว shiny มา2ตัวด้วยนะทุกคนเห็นไหมนี่เลยนะก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่แทบจะการันตีทุกตู้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ยไปทุกคนไปกันต่อนะก็เหมือนเดิมเนาะอันนี้เนี่ยผมน่าจะสุ่มยาวไปจนถึงการันตีเลยนะถ้าเกิดว่ามันไม่ออกจริงๆและแล้วเราก็มาถึงการันตีจนได้นะทุกคนแต่ไม่ใช่การันตีตัว secret นะเป็นตัว Exclusive ไว้ทุกคนนี่เลยนะ 1,990 การันตีอยู่ที่ 2,000 ทุกคนหรือว่า 500,000 เหรียญ coin นั่นเองทุกคนก็มาถึงการันตีจนได้นะก็เดี๋ยวสุ่มอีกครั้งนึงเนาะอันนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ได้นะทุกคนต้องแบบว่าสุ่มอีกครั้งหนึ่ง เอาแบบเลขสวยๆกลมๆเลยทุกคนนะดู เอาได้มาแล้ว <laughs> ได้มาแล้วทุกคนโอ้โห มันออกเลยทำไมมันออกเลยวะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ตัวอะไรมาวันนี้ทุกคนผมน่าจะได้ซิดใช่ไหม โอ้โหได้ซิดมาแล้วเป็นซิดธรรมดาด้วยทุกคน1 2 3 4 <laughs> มี4ตัวแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการันตีตัว secret ผมเนี่ยเหลืออีกแค่10ครั้งแล้วทุกคน10เอ้ยเหลือ9ครั้งสิก็จะถึงแล้วก็ขอให้เป็นไอ้หนูท่อแล้วกันนะอย่าเอาไอเซนมาเลยเพราะว่าไอเซนได้มา2ตัวแล้ว <laughs> มันจะเยอะเกินไปไง โอเคครั้งนี้การันตีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอ เปิดแอนิเมชันมันหน่อยละกันนะ <laughs> อยากเห็นตอนได้ตัวเป็นยังไงไปเลยนะครับทุกคนการันตีครับผมมาแน่นอนรอบนี้ปึ้ง ปึ้งเฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ <laughs> เอาตัวข้างๆเอาตัวข้างๆมาเปล่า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 ฮึบโอ้ยโอ้โหนึกว่าจะเป็นไอเซนใจหายแวบใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอเซน เรียบร้อยทุกคนก็นั่นแหละฮะ เราได้ตัวของไอเซนมานะครับผม 1 2ได้มา3ตัวแล้วไอเซนตอนนี้นะครับเหรียญเราเหลืออยู่ที่ 730,000นะทุกคนผมคิดว่าเนี่ยผมน่าจะได้การันตีอีกสัก2ตัวเนาะเดี๋ยวผมจะสุ่มไปต่อแล้วกันนะเอาจนกว่ามันจะแบบจนกว่ามันจะได้ไอตัวนี้เนี่ย ส่วนคลิปรีวิวกับคลิปปั้นตัวเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาไปเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะไม่ทันจริงๆนะทุกคนก็แค่สุ่มตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะนานพอละ
2,000 years later.
ทุกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 460,000นะทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นดีกว่านะว่าเราได้ตัวอะไรไปบ้างนะ แต่ที่แน่ๆคือมันน่าจะได้การันตีอุ้ยได้การันตีมาแล้วว่าอุ้ยไม่ใช่การันตีว่ะทุกคนมันอาจจะออกก่อนนะเพราะว่าอุ้ยเราสุ่มไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้เราสุ่มไปเยอะมากทุกคนดูดิ 1,800แล้วอะก็เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้าจอคอมนะทุกคนผมเดินไปข้างนอกมานะโอเคได้เวลาลุ้นแล้วทุกคนว่าเราได้ตัวอะไรไปบ้างนะปึ๊บปึ๊บอุ้ยได้มา2ตัวโอ้โหได้มาอีก2ได้มา3ตัวคือแบบในสุดเราก็ได้ทีนะโอ้โห <laughs> เมื่อกี้นี่ไม่ได้เฝ้าหน้าจอนี่ได้มา3ตัวเลยทุกคนคือแบบโคตรเยอะก็ ซิดมันจะการันตีแล้วว่าเอาไงดีผมคิดว่าน่าจะสุ่มซิดให้มันการันตีเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคก็สุ่มอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวใกล้ละผมอยากเห็นตอนที่มันได้ตัวซิดไงสุ่มอีกนิดนึงนะทุกคน โหแต่ว่าเหรียญเราเหลือเยอะมากเลยนะเหลืออยู่400,000กว่าเลยอะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่สุ่มต่อเพิ่มเติมแล้วนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยจะเก็บเหรียญไว้นะแล้วก็เอามาสุ่มตู้นี้ดีกว่านะเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมีโอกาสได้ reroll ด้วยนะทุกคนเห็นไหมก็เดี๋ยวเอามาสุ่ม reroll แล้วกันเนาะอาจจะเป็นสุ่มหลังไมค์นะอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะว่าแบบจะได้ reroll เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ โอเคทุกคนการันตีมาถึงแล้วนะอันนี้เนี่ยก็เป็นการันตี exclusive นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ เมื่อกี้เราได้ตัว secret ไหม1ตัวทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วได้ตัวอะไรมาโอ้ได้ไอเซนมาโอ้โห <laughs> พอแล้วพอแล้วไม่สุ่มแล้วครับไม่สุ่มแล้วครับ เท่ากับว่าเราหมดไปประมาณ 750,000นะทุกคนเพราะว่าเรามีอยู่ 120,000เนาะตอนแรกเนาะอันนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ 460,000นะเท่ากับว่าเราสุ่มไปประมาณ 750,000จริงๆนะทุกคนโอเค <laughs> พอละพอละเดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อน อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มการันตีดีกว่า ขอซิดตัวสีขาวได้ไหม ขอซิดตัวสีขาวหน่อยเอาละทุกคน 3 2 1มันต้องเป็นซิดตัวสีขาวแน่ๆทุกคน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ซิดตัวสีขาว มาเบ้า มาเบ้า เอ้ย มาเบ้า หมดยังทุกคน ยังไม่หมด มาแน่ปึ๊บโอ้โหซิดตัวธรรมดา ตัวธรรมดาอีกแล้ว โอเคทุกคนสำหรับการสุ่มไป750,000นะ เราได้มาอยู่ที่ 1 2 3แล้วก็ 4 5 6 7 8 9 10 เราได้มา 10 ตัวนะทุกคนทั้ง Exclusive แล้วก็ตัว Secret เลยนะโหได้โคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราไป Evo ด้วยแล้วกันนะทุกคนไปสำหรับการ Evo เนี่ยก็ใช้ของ Evo ได้เลยปะมันน่าจะไม่ต้องใช้ของอะไรเยอะแยะนะอุ้ยอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยว Evo เลยดีกว่า แต่ก่อนจะ Evo นั้นทุกคน เหมือนเดิมนะ เราจะไปที่ Summon ก่อนแล้วกันเนาะไปสุ่ม stat ก่อน เพราะว่า stat มันค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคเอาตัวนี้แล้วกันปึ๊บอ่ะฮะอุ้ย S บวกโอ้โหเกินไปเป้า โอเค เอาเป็น stat A ลบแล้วก็ S บวกแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันสุ่มยากนะ ดูดิ เห็นไหม อันนี้เนี่ยคือมันไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน มันสุ่มยากนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเอาไว้ไปปั้นทีหลังละกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าไง ถ้าเกิดว่าเก่งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บ 100%แล้วก็เอามาสุ่มดีกว่านะ เออ อย่างนั้นน่าจะดีกว่า ไป อีโวเลยดีกว่าทุกคน อ่ะฮะ เอาเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บบวก damage 20%แล้วก็มี 2 ท่าโจมตีใหม่มาด้วยนะ อันนี้เป็น passive นะทุกคน เออ นี่น่าเป็นท่าโจมตีอย่างเดียวนี่ก็น่าจะเป็น passive หรือเปล่า เออ มันเขียนว่า passive นะ โอเค อีโวไปเลยแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บ อ่ะฮะ เรียบร้อยโอ้ได้มาสักทีนะทุกคน กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย หนูกลายร่างเหรอฮะ มันตัวอะไรวะทุกคน ผมไม่รู้จักตัวละครนี้จริงๆนะ ใน anime เรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะ โอเค ได้มาละ เป็น stat อุ้ยโอ้โห triple S โอ้โห มันได้ขนาดนี้เลยทุกคน <laughs> เป็นตัวตี ground นะ โอ้โห แต่ stat โคตรดีเลย ผมบอกเลยนะทุกคน ผมไม่เคยมี triple S เลยนะ ดูดิ มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนละ เอ๊ะ ตัวมันหายไปไหนวะทุกคน อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้อู้ stat triple S เลยเหรอ ตีเร็วมากนะทุกคน 6.75 วินาที โอ้โห stat triple S เลยอะ <laughs> เฮ้ย เสียดายเลยว่ะทุกคน อันนี้เนี่ย S S ก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นแบบเรียงลงมาไง ไม่ใช่แบบเรียงอย่างนี้ไง เออ นั่นแหละ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวใส่ไปดิ ปึ๊บ เรียบร้อย ได้มาอยู่ที่ 3 ตัวแล้ว เดี๋ยวตัวดูตัว mythic ด้วยละกันนะทุกคน ตัว mythic เนี่ยมันอีโวได้เลยปะ ตัว Mythic อ๋อ evo ไม่ได้นะทุกคนต้องไป craft ของก่อน ซึ่งเราก็จะต้อง craft อะไรวะเนี่ยมันเหมือนปีกนกเลยเนาะเมื่อกี้ มาทุกคน ก็สำหรับตัว Mythic เนี่ยผมจะไม่สุ่ม stat เพิ่มนะ ไม่เสียอะไรกันเนาะเพราะว่าคงไม่ได้ใช้อะไรมากมายเฮ้ยแต่ stat มันก็ดีอยู่แล้วนะ <laughs> stat มันให้มาดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ผมเนี่ยไปแลกของ EVO มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว EVO ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคน บวก damage 20%นะ ไม่รู้ว่าโหดไหม แต่ก็ EVO ไปก่อนนะทุกคน มาเลยหล่อๆหน่อยหล่อๆก็เท่ากับว่าในวันนี้เนี่ยผม EVO ไป 3 ตัวละครทุกคนก็คือไอเซนแล้วก็ไอหนูท่อนะ แล้วก็ตัว Mythic ตัวนี้นะทุกคน โอเค ได้มาละเป็น stat S ลบนะก็ B บวกแล้วก็ A นะทุกคนก็คือค่อนข้างที่จะกากใช้ได้ ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะไปปั้นตัวอื่นหรือเปล่านะสำหรับไอตัว stat เนี่ยมันก็โอเคใช้ได้นะบางตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ shiny เหรอทุกคน เอ้า เป็นตัว shiny เฉยเลย เป็นตัว shiny เฉยเลยทุกคน โอ้โหเพิ่งรู้นะว่าเป็นตัว shiny แล้วผมมีตัว shiny 2ตัวนะ นี่ก็คือเดลต้าบาเทอร์นะทุกคน ตัวสีดำเหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นตัว shiny ตัวหนึ่งตัวสีดำเหมือนกัน โอ้โหดวงดีเกินไปเปล่า ก็เดี๋ยวมาดู stat ตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับ stat ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะเลเวล60 up ไป แล้วก็มาดูซิว่าตีแรงเปล่า ตีอยู่ที่ 4,000 นะทุกคน แล้วก็อันนี้ 4,300 เนาะ อันนี้มันเนี่ยมันมี buff อยู่ทุกคน มันก็เลยแบบน่าจะบวกไปแล้วนะ ก็เป็นว่าในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาปั้นตัวละคร 2 ตัวนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการสุ่ม reroll นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็มาสุ่มตัว secret ให้ดูนะ แล้วก็ตัว Exclusive ด้วยนะ สรุปแล้วเราสุ่มไป 750,000 เหรียญนะทุกคน เราได้มา 10 ตัวนะทุกคน แล้วก็ทำการ EVO ไปแล้ว 2 ตัวเรียบร้อยนะ ก็คือตัวไอเซนตัวนี้เลย shiny นะทุกคน แล้วก็จะมีตัวไอหนูทอตัวนี้ 1 ตัวนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาปั้นไอ้2ตัวนี้ให้ดูแล้วกันเนาะว่า เราจะปั้นสุดแค่ไหนนะ จะได้ buff miracle หรือเปล่านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I